สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้กันต่อในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กันต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ ว่าในการดำเนินการซื้อหรือจ้างแต่ละครั้งเนี่ย หน่วยงานของรัฐจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีคณะใดบ้าง แล้ววิธีการแต่งตั้งเนี่ยแต่งตั้งอย่างไรนะครับ ตามระเบียบข้อ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ได้กำหนดเอาไว้ว่าในการดำเนินการซื้อหรือจ้างแต่ละครั้งเนี่ยให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างขึ้น เพื่อปฏิบัติตามระเบียบนี้นะครับ ก็ได้แก่วงเล็บหนึ่งคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บสอง คณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคา วงเล็บสาม คณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีคัดเลือก วงเล็บสี่ คณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเล็บห้า คณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับ ก็จะมีห้าคณะด้วยกันนะครับ ที่เป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับการซื้อหรือการจ้างแต่ละครั้งนะครับ ต่อมาในข้อ ยี่สิบหก เนี่ยก็จะเป็นวิธีการแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ คณะกรรมการซื้อหรือจ้างแต่ละคณะเนี่ยให้ประกอบไปด้วยประธานกรรมการหนึ่งคน และกรรมการอย่างน้อยสองคนนะครับ ซึ่งการแต่งตั้งเนี่ยแต่งตั้งจากข้าราชการลูกจ้างประจำก็ได้นะครับ พนักงานราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย พนักงานของรัฐ หรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐที่เรียกชื่ออย่างอื่น โดยให้คำนึงถึงลักษณะหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งตั้งนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยประธานหนึ่งคน กรรมการอย่างน้อยสองคน ซึ่งอาจจะแต่งตั้งจากข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย พนักงานของรัฐก็ได้นะครับ และวรรคต่อมาในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะแต่งตั้งบุคคลอื่นร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้ แต่จำนวนกรรมการที่เป็นบุคคลอื่นนั้นจะต้องไม่มากกว่าจำนวนกรรมการตามวรรคหนึ่งนะครับ ก็คือกรรมการตามวรรคหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสามคนใช่ไหมครับ การแต่งตั้งกรรมการอื่นเข้ามาร่วมเนี่ยจะต้องไม่มากกว่ากรรมการตามวรรคหนึ่งนะครับ ในการแต่งตั้งเข้ามาร่วมสามารถแต่งตั้งได้นะครับ ถ้ากรณีที่เป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานของรัฐ